เลยเนาะโอ้โธ่ โอ้มีทั้งเอยสั่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาฟ้อน แบบพิธีชาวบ้านชาวบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่นมาแต่สาผมใหม่ได้พี่น้องเรามาแต่ความทำความสวยความงามเนาะอยู่ที่ อ่าเมืองเซโปนเฮา
ตอนนี้เลี้ยวเห็นเอาเอ้ยก็บ่กินข้าวว่าบ่มีข้าวว่าเครื่องกินก็หมดอันนี้ก็เคยหากามา
โดยโดย อ๋อโดยโดย
ข้าวข่อยบ่มี
ไผ
ห้องชื่อนิลานนี่
ร้านเจ้าบ่
โดย
อ๋อ เจ้ามาห้องข่อยบ่
โดยเฮาลงบอกว่านี่เฮาลงเลย
อ่ากำลังซวยข้าวซวยน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเหงื่อไหลไข้ย่อยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ ไอ้โอ้โธ่เป็นกระสอบเลยได้นี่มาเทื่อหนึงนี่เนาะ มาเป็นพวงเป็นพวงอยู่
พวงมาลัยไปคล้องคอ
ของเขาหมอลำบ่
คล้องคอเราเราเต้นเพิ่นแล้วนี่
ป้าไปเฮ็ดทรงผมมาใหม่บ่นี่ เออ งามงามเบิดไปเท่าไหร่นี่ค่า ค่าสี่แสน สี่แสนผู้ ผู้ดีเงินมาบุญเอาให้ผู้ดีบ่หรือว่าไหน บ่าวยาวบ่าวยาวใจให้ เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้ก็สร้างสาวบุญเนาะ อ่า มากำลังจูฟืนจูไฟหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเห็ดสุบรูปสับเล่าอยู่มีแต่หมอเข่าหมอน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแต่ละเทือบ้านวังคูนก็มีแต่โศกมีแต่เศร้า มาบัดนี้ก็พร้อมพ่นพร้อมพร้อมด้วยความมวลพี่น้องเอ้ยเอากราบทักทายสบายดีพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะบรรยากาศภาพความมวลซืนของ ชาวบ้านวังคูนเฮาเนาะแบบพิธีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะม่วนม่วนม่วน เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โธ่ โอ้มีทั้งเอ้ยสั่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาฟ้อน เออ <laughs> โอ้ยความม่วนความซื่นพี่น้องเอ้ยของชาวบ้านวังคูนเนาะ อ่าแต่ละเทื่อมากก็มีแต่ความโศกความเศร้ามีแต่น้ำหูน้ำตาเนาะ มาบัดนี้ก็มีแต่ความม่วนซื่นพี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจเนาะอ่ากับงานแต่ง ของอ่าเจ้าสาวบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเพลงมาแบบนี้ YouTube ข่อยช่องข่อยสิบ่แดงบ่เนาะพี่น้องติดลิขสิทธิ์บ่จักเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าอดทายบ่ได้พี่น้องก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่า <laughs> พี่ทางน้องนางเฮาก็มาซอยงานดองพี่น้องเอ้ยเนาะ แก้มแดงอ่องต้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งฮ้อนแดดทั้ง อ่าฮ้อนหยังฮ้อนยาพี่น้องเอ้ยฮ้อนฟืนฮ้อนไฟเนาะ อ่า พี่แบบพิธีชาวบ้านชาวบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่นมาแต่สระผมใหม่ได้พี่น้องเด้อมาแต่ความทำความสวยความงามเนาะอยู่ที่ อ่าเมืองเซโปนเฮานี่ทำงานกันเนาะ อ่า <laughs> เอาเอาพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะโอ้สบายดีเนาะ อู้มาพ้องบรรยากาศความม่วนมื้อนี้ แม่น <laughs> โดย <laughs> สบายดีสุขสุขคน โดย <laughs>
สบาย
อ่าส่วนนี้เป็นทางแม่เนาะเป็นเจ้าภาพเนาะโอ้เป็นจั่งใดแม่ความรู้สึกคนหลายบ่
โดยคนหลายดีใจหลายแล้ว
ดีใจหลายเนาะโอ้เพิ่นมาต้มมาโฮมมามาแสดงความยินดีนำมาม่วนซื่นนำเนาะ
โดย โดย
เออดีใจเนาะ
โดยดีใจหลาย้
โอ โดยไปไหนอาหารการกินพ่อเพิ่นอยู่บ่
บ่พ่อนั่นลูกเอ้ย
อืมใจพ่อกับพ่อเนาะคนหลายเนาะ
พ่อคนหลายกลางเว้นนี่บ่ได้ไปกินข้าวเลย
โดย แม่นบ่
เปาลีมาก็นั่งอยู่ละลาบ่ได้กินข้าว
โอ้ โดย
เปาลีเลี้ยวเห็นเอาเอ้ยก็บ่กินข้าวบ่บ่มีข้าวว่าเครื่องกินก็หมดอันนี้ก็เคยหากามา
อ่า โดยโดย อ๋อโดยโดย
ทางค่อยบ่มีเนี่ย
เอาเขาก็ใจเนาะทางไทยเคยเฮา
โดย <laughs> อาจากนั้นก็ดีใจนำเวลาได้แม่เด้อ
เนาะให้ดีมีให้กับเจ็บจะได้ขบไปกันดีเด้
อ่าผูกคอต่อแขนแล้วล่ะบ่
อ ทางไอ้ใหญ่เฮา
จังน้อยสิผูก
ทางไทยเคยเนาะ
จักหน่อยผูกตอนแรกเนี่ยเนาะ
เออให้อายุมั่นขวัญยืน
โดยตอนแรกสิ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ
ห่มๆจังได๋ผูก
เออให้ถือเลขหกโตว่าจะเดดันรับไปได้เงินปืนปืนให้ได้เงินแสนแปดมือบ้าให้ได้แก้ว
อ๋อโดยโดยโดย <laughs> อาสารอรุ่นรอส้มน้ำกันเนาะ
โดย
บริสุทธิ์ผู้ร้ายว่าผ่านบ้านให้ในบ้านบางเบียดเด้อจะดีต่อไปให้ได้เงินให้ลูกให้หลานเด้
ทาง วิถีชีวิตหรือว่าประเพณีของทาง บ้านบางคูนสิคือกันครับทางอื่นอยู่บ่เนาะ
อ ทางไอ้ใหญ่เฮาเนาะ เออ
<laughs> โดยโดย <laughs> เอาสาวพี่น้องเราติดตามชมนำกันเนาะ อ่ะส่วนทางบ่าวจันก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ในงาน กำลังซวยข้าวซวยน้ำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะเตรียมหักผูกแขกคนที่เข้ามา อ่าร่วมงานแมลงผูกคอต่อแขนของเจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย หม้อข้าวพี่น้องเอ้ยมีจักขวดมีจักหม้อมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะมีห้าหวดพี่น้องเอ้ย สาธุ ที่ทางนี้ก็เป็นห้องห้องอ่า อาหารเนาะ บอนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าบ่กล้าจี้กล้องเข้าไปหลายเนาะเพราะว่ามีมีเลือดมีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า แล่เนื้อหรือว่ากำลังเฮ็ดอาหารสู่ทาง อ่าวิธีเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทำพิธีมาแรงพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเฮ็ดห้านขึ้นคักแน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเป็นห้านเป็นหยังเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเลย <laughs> โอ้ครั้งแรกก็บุญกันเนาะ
วันนี้ไม่ได้บอกแล้วได้เจ้าได้
ฮะ
ไปจะบอกมาห้องวันร้านผู้แฮนแนวลงบอกว่านี่
ไผ
ห้องชื่อนี่ร้านนี่
ร้านเจ้าบ่
โดย
อ๋อ เจ้ามาห้องข่อยบ่
โดยเฮาลงบอกวานนี่ขอโทษเด้อ
โอ้บ่เป็นหยัง ผูกแขนมาแรงเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
อายกินข้าวแล้วเด้อ
โดยโดย
อาจจะบอกเบาหน่อย
โดยโดยโดยหาทางไอสันเพิ่นมาบอกเนาะ
โดยว่าสิบอกวานนี่มาลง
อ่ามาบอกให้เป็นหลานของเจ้าบ่
โดยร้านลูกอ้ายอายกก
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย <laughs> เอาดีใจนะไม่หลายเด้อ
โดย
โดยโดยโดยแล้วจะมาห่วงงามจักมุ่งผูกแขนนี่
เอาประมาณทำประมาณ ห้าโมงหรือหกโมงหรือหกโมง
ห้าโมงหกโมงเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย ลุงเฮิมมาแล้ว
เราเมื่อแล้ว
แม่นมาแล้ว อันนี้แม่นเป็นเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาโดยเฉพาะเฮ็ดของกินเลยบ่นี่
โดยเราเอ็ดวันนี่
เฮ็ดห้านขึ้นมาเป็นของกินเลยเนาะ
แม่นแหละ
ทำกับข้าวกับน้ำอยู่นี่เลยเนาะ
โดย
โอ้ เป็นห้านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ทั้งเทิง เอ่อ อู้พี่น้องเอ้ยพากันม่วนคักเนาะ
โดย
พรม่วนบ่
ม่วน
โอ้โดนๆเทื่อนั่นจึงมีงานนั่นนี่เนาะ
โดนแล้วบ่มีฮักกะมือนี่โดย
แม่นบ่เป็นปีแล้วบ่
เป็นปีล่ะ
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอโทษขออภัยอำลายพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงเพลงเนาะ
โดย ให้เบา
จักสิ โดย
ม่วนบ่เมื่อกี้นี่คือบ่อุ้มลูกรถ
ม่วนเอาลูกให้ให้ป่าเอาให้ไอ้ลุงให้เบาผู้เห็นร้านห้องร้านเนี่ยเด้อ
โดยเดี๋ยวสิผูกแขนเพิ่นหรอก
มียัง ฮะ
โดย
เอื้อยเป็นน้องเจ้าบ่
เป็นลาน
ดาน
โดยลูกอายอาจจะบอกว่านี่เอาลงเลย
โดยได้ได้เดี๋ยวยินดียินดี
เข้าเลยเด้อ
แม่ยังก็ แม่ยังนี่
ของพ่อบ้านบ่
น่าจังว่าเพิ่นสิให้เฮาแต่ว่าต้อง ต้องถ้าถามเจ้าภาพก่อน เพิ่นว่าจะตอบแทนน้ำใจเพิ่นว่าเนาะ <laughs> โดยโดยไปหาเจ้าของเจ้าของเฮือนก่อนก็ได้เด้อ โดยโดย โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง
สี่คนมาห้าคนบ่าว
ฮะ
เอ่อทีมงานพวกเฮาสี่คน
สี่คน
สี่คนบ่
โดย
เพิ่นสิเอาซีนให้บ่
แม่นเพิ่นว่าเจ้าซีนให้บ่
คนเด้อ
บ่บ่ให้ก็อย่าบ่เป็นหยัง
บ่เอากระยาเด้อเอาไว้ซุมเจ้ากินโลด
เพิ่นสิเอาซีนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าตอบแทน
ใจ
สินน้ำใจเพิ่นว่าเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮามาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อ
โดย <laughs> เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเลยเนาะอยากให้ทางทีมงานของเฮาได้กินซีนกินไข่น้ำแน่ โดย
ให้บ่าวให้กินอยู่เฮือนจังหน่อยก็ไปส่งเจ้าพุ่นบัดนี้กินอยู่เฮือนน้องสาวบัดนี้ให้บ่าวให้กินเอง
โดยโดยโดย
เนาะ
โดยโดย
ไปนั่นก็ได้ไปนั่นก็ได้
โดย <laughs>
เบาซับ
อ๋อพี่น้องเอ้ยสบายดีบ่เบลลี่ พอเตียงบ่ได้มา แม่น
บ่าวเตียงบ่าวก็บ่ได้มา
เฮาหลาย อู้ ยังบ่ได้มากินมาแต่นอกแล้วโดยว้าวมาถ่ายบรรยากาศเนาะม่วน มาแต่ละเทื่อก็มีแต่ความโศกเศร้าน้ำหูน้ำตาเนาะมาวันนี้ก็แม่นม่วนหลาย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพิธีชาวบ้าน บ้านวังคูนเพิ่นเนาะ อ่าเดี๋ยวมีการม่วนซื่นผูกคอต่อแขนเนาะ ที่ทางชาวบุญเนาะ อ่ากำลังซอยข้าวซอยน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อเหงื่อไหลไข้ย่อยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโดยโดยโดย ที่เพิ่นก็ ซอยกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะสุกแล้วก็ป้งป้งแล้วก็นึ่งไหมเนาะ <laughs> เพิ่นมาใช่อันนี้เลยพี่น้องใช้กระทังเลยนี่เนาะ ไอ้โอ้โธ่เพิ่นกระสอบเลยได้นี่มาเทื่อนึงนี่เนาะ ปาโธ่พี่น้องคือว่าได้เบิดบ้านเนาะ บ้านอื่นบ้านไกลเพิ่นก็มาร่วมน้ำอีกเนาะ อ่า <laughs> เอาเอาพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่าความม่วนความซื่นของบ้านวังคูนเพิ่นเนาะ แล้วแต่มีขั้นตอนต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นผูกคอต่อแขนเนาะแล้วก็ อ่ารอเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นตั้งตารอคอย อ่า สาวๆบ้านวังคูนสิออกมา แต่งชุดเต้น กลางสนาม บอลเต้นบอลฟ้อนนี่พี่น้องเอ้ย ฟ้อนอ้อมกกล้วยเนาะ <laughs> อ่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็รอรับรอชมอยากเห็นอ่าบรรยากาศนี่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอารอเบิ่งตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยอ่า เอาตัดภาพมามันเนี่ยก็เป็นสลังหน้าหลังเวทีเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยแบกขา ฉีกแข้งฉีกขาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง อาหารการกินต้อนรับแขกคนเนาะ โอ้ เอาก็ มีเสียงเพลงเสียงล่ำในเด้อพี่น้องเด้อเนาะภาพบรรยากาศ อ่า <laughs> <laughs> ทางนี้ก็เป็นบุฟเฟ่บ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นหยังนี่เนาะ อ่า สบายดีทางยายเด้อสบายดี อันนี้กินฟรีบ่ บ่ได้กินฟรีบ่ ขายเอามาขายเนาะ อ๋อเป็นไงขายดีอยู่บ่ ขายบ่ดี เพิ่นกินแต่เหล้าแต่เบียร์เนาะเพิ่นบ่กินขนม <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแม่ค้าเช้าขายเพิ่นก็มาขายได้พี่น้องเอ้ย ขายตามงานเนาะงานดองแต่ว่าเพิ่นขาย อ่า เครื่องเนาะก็คือลูกชิ้น ปิ้งเนาะเออพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแถวในเมืองเพิ่นเนาะเพิ่นก็ถ้าว่าว่างขายในนี่ก็ เป็นบุฟเฟ่ต์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางบ้านนอกเฮาเพิ่นก็ อ่าเอาโอกาสนี้เนาะมาค้ามาขายระหว่างคนมาคบมางานกันเนาะเพิ่นก็ได้มาค้าขายให้แขกคนที่ว่ามาคบมางานผูกคอต่อแขนเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า เอาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะโอ้โธ่หอกลูกผูกเต้ามาเลยแล้วกะพี่น้องเอ้ย ที่ใส่รถไถนาเลยโคบตาเดินตามเนาะ
พี่
ฮู้ทู่ ที่
กำลัง กำลังกินตำ
ตำตำหุ่ง
ตำเองกินเอง
<laughs> อ่า
เออ ตำเองกินเองพี่น้อง
โดยโดยโดย
มีอย่างในห้านเจ้า
อืมจีทางอาจารย์ก็ได้กระปุ้น เนาะ เออ
มีตำบักหุ่ง อ่าโอ้ มีลูกชิ้นเนาะ มียาสูบพี่น้อง
อันนี้ซื้อขายดีกว่าหมูอันนี้เนาะ <laughs> ยาสูบพี่น้องเอ้ยเออ
อันนี้อันเท่าไหร่ ถุงสิบพัน
ทงสิบพัน อ๋อโธ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับอยู่
<laughs>
เจ็ดเจ็ดสิบ เอามาเดี๋ยวค่อยซื้อซอยเจ้าเด้อ
โดยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อซอยกันโอนนซอยกันพี่น้องเอ้ย
มามาจากคน
ยังนี่เป็นพวงกันพวงอยู่
ผมพวงมาลัยไปคล้องคอ
ของเขาหมอลำบ่
คอคอเราเราเต้นเพิ่นแล้วนี่
พี่น้องบ่ได้เต้นเก่งหลักทองเลยเนาะ
แม่น
ไป พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอข้าเศร้าคายเพิ่นกะผู้ พี่น้องเอ้ย
ขายน้ำปรุงน้ำฟันมีหมดเนาะ
แม่น อ่า อู้ม่วนคักม่วนคักพี่น้องเอ้ย
พ่อเมื่อพูดต่อ
เดี๋ยวสิมาอีกโย
แฮนน้องก้อนเด่น
โดย จักโมงผูกแขนน่ะ
เขาค่อยบูประมาณบักสิค่ำค่ำดังแดดหน่อยหนึ่ง
เอ่อ
สิห่มห่มจังหน่อย
ผูกอยู่ไสผูกอยู่เฮือนบ่
อยู่เดินแล้ว
ผูกอยู่เดินเลย
อยู่เฮินแล้วขึ้นไม่ได้แล้วมันหักแล้วเฮิน <laughs> ต้องทำไมขั้นซื่อ
โดยโดยได้ได้ได้
โดยโดยโดยได้ได้ได้
ๆนั่งลิ้นนั่งม่วนนำกันนี่แหละ
อ๋อเพิ่นจะผูกมองไอ้กกกล้วยได้เนาะ
โดย
อ่าโดยโดย
มามาก็ปูแป้นใส่ยืดแป้นก้อยนองแล้วมาปูแล้ว
โดยโดยโดย
เอาสาดมาปู
อ่า <laughs> เอาเอาจากขอบใจหลายขอบใจหลายโดยโดย ทางเจ้าภาพเนาะแม่เจ้าสาวเพิ่นก็ได้มาหาทาง อ่าบ่าวบุญหรือว่าทีมงานเนาะอย่าฟ้าวเมื่อว่าซั่นเนาะอยู่ ผูกคอต่อแขนเนาะหรือว่าทำพิธีนำกันก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาก็ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้กำลัง ลงหม้อน้ำร้อนพี่น้องเอ้ยเครื่องใน หัวควายเนาะหรือว่าเพิ่นจะมาต้มให้มันสุกก่อน อ่าแล้วค่อยจังไปซอยพี่น้องเฮ็ดลาบเฮ็ดไข่ อ่า คักได้เพิ่นเฮ็ดห่างเฮ็ดของกินของอย่างอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าญาติพี่น้องมาซอยเวียกซอยงานเนาะ โอ้ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย โอ้จักสิแม่นจักขวดล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ พี่อ้าโธ่ หนึ่งได้จักขวดละเอ้ย
โอ้ลายแล้ว
หลายแล้วบ่นับบ่นับบ่ครบเลยเนาะ
นับประครบ
<laughs> โอ้โธ่ อ่าตั้งอยู่นี่ก็หลายหวดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ ฮะยัง กินออกมาแต่นอกแล้ว โดย <laughs> โดยโดยโดย <laughs> แม่น <laughs> สวัสดี โดย โดยโดยโดยเอาบาเบลลี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละเนาะ อ่าเพราะว่ายังบ่เคยเห็นพี่น้องบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อตั้งแต่ฮู้จักกับ หมู่บ้านวังคูนเนาะ อ่าโดยโดยโดยเอาค่อยๆอ่าเทื่อละขั้นตอนเทื่อละ ภาคส่วนเนาะบางส่วนไปให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดเนาะภาพบ่จบบ่งามบ่สวยจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายหลายเลยพี่น้องเด้อเนาะโดย พี่ทั้งน้องนางกับพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สบายดีเทื่อนึง
โดย
ป้าไปเฮ็ดทรงผมมาใหม่บ่นี่
โดย
เออ
งามอยู่บ่
งามงามเบิดไปเท่าไหร่นี่ค่า ค่าสี่แสน
โดย
สี่แสนผู้
โดย
ผู้ดีเงินมาบุญเอาให้ผู้ดีบ่หรือว่าไหน
บ่อยากจ้า
บ่ยาวบ่ยาวใจให้
โดย
เออคิดว่าตัวเงินส่วนบุญเอาให้ตัวไหนเก็บไว้ก่อนเนาะ
โดย
อ่า
เดี๋ยวน้องซื้อเครื่องสำอาง
คือเครื่องสำอางแน่
โดย
เนาะ อ๋ออันนี้ไปยืดผมนั่นบ่เพิ่นว่าให้ไล่เนาะ
โดย โดย
ให้ไล่ผมพี่น้องเอ้ยเอ่อเป็นไงห่างไกลแข็งแรงอยู่บ่คือว่าหน้าซีดๆส่วน
เมื่อย
เมื่อยเจ็บหัว
เจ็บหัวนะ
อืม โดยโดยทั้งไม้ทั้งเมาหญ้าเพิ่นมาส่งแล้วบ่
โดยมาส่งแล้ว
ไม้เรื่องเฮือนเรื่องซานเนาะ
โดย
เออก็มีแต่มื้ออื่นจัง
รับสร้างเพิ่นมา
ค่อยว่ากันเนาะ โดย
โดย
จักโมงจักโมงใส่สุดงามนี่
หกโมงเจ็ดโมงจักหน้อย
ประมาณแสงแดดลงเนาะ
โดย
จังบ่ฮ้อนเนาะ
โดยพอดีงามอะนะ
พอดีงามนะ
โอ้ยตลกจะเนาะบ่าวบุญ
เออ สิใส่สุดสีหยังเด้ซื้อใส่ของเบาหญ้าคือบ่าวบุญซื้อให้เด้เนาะ
จากแรกเบิ่งมือแรก
อ่ามันต้องใส่สุดกับ แมทกับสินเนาะเพราะว่าเบาหญ้าซื้อให้น้องนางไปตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย โดย
อ่าก็ต้องใส่สุดเข้ากับสินที่ตัดแล้วเนาะ
โดย
อ่าจะได้ก็รอลุ้นรอชม เอฟ ซี ตั้งตารอคอยเบิ่งน้องนางใส่สุดเต็มรูปแบบมางานดองและงานแต่งเนาะ
โดย
อ่าจะได้ก็ตอนนี้ไปซอยงานดองเพิ่นก่อนบ่
โดยไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำใส่เพิ่นค่ะนะ
โดย
โดย
อ่าจะได้ก็นี่แหละสินที่บ่บุญท่วงมันน่ะเนาะ แบบนี้งาม ที่บ่บุญซื้อให้ก็สีอ่าลายแบบนี้บ่
ลายแบบนี้แต่ว่า เอ ซี แดงๆหน่อยนึง
ต่างต่างสีเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอ่าโธ่ อาจังไดก็สู้ๆเด้อน้องนางเด้อจังไดก็เบิ่งสุขภาพตัวเองแน่เด้อ
โดย
คือว่าจมว่าวินหัววินศีรษะอยู่
โดย
อืม
แบบว่าอากาศมันร้อนหน่อยนึงค่ะแล้วก็เลยบ่สบาย
อากาศมันร้อนหลายวินหัวเนาะ โดยโดยโดย
โดย
เอาเป็นได้ลุกลุกลุกใหม่ของน้องงะน้องนางเพิ่นพอให้พี่น้องได้เห็นได้ชมเป็นได้แน่เนาะ
แน่
อ่าคอมเมนต์มาบอกกับบุญนี่เด้อเนาะ อ่าเอาจังได๋ก็ไปซอยเวียงงานเพิ่นซะเด้อ
โดย
โดย ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องนาง
โดย
สีใส่เต็มสุดครบรูปแบบเนาะ
โดย
โดยโอเคสบายดีไปซอยงานเพิ่นกันเด้อสบายดีไปไปไปสาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บาย
ฟ้อนเบิ่งฟ้อนเบิ่ง
บ่เป็น
<laughs> ฟ้อนบ่เป็นบ่
บ่เป็นพอ
อ้าวมางานดองว่าฟ้อนบ่เป็นบาดนี่
บ่เป็นแล้วจะสิพรแบบใด
โดยโดยโดย ฮู้เสียงเพลงพี่น้องอ้าวม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็สิได้ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องของ YouTube บ่าวบุญสาละวันตลอดมาเด้อตอนนี้ก็มาถ่ายทำบรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับได้ชม งานแต่งดองบ้านวังคูนร้านของน้องนางหรือว่าน้องของน้องนางเนาะ กะเพิ่นก็โอ้น้องวิถีชีวิตแบบประเพณีกะ แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซอยกันแบบโอ้คนละไม้ละมือสามัคคีกันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งสาวๆบุญ สาวเพชรสาวนางเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าร่วมด้วยช่วยกันผู้ละไม้ผู้ละมือพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโทโดยความสามัคคีและ ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเนาะอีกแบบ อ่าบรรยากาศหนึ่งเนาะจะต่างจาก คลิปคลิปก่อนที่ผ่านมาที่ได้เข้ามา อ่าฮู้จักบ้านบางคูนเนาะก็มีแต่ความโศกเศร้าหรือว่า อ่าน้ำหูน้ำตาเนาะแล้วความดีใจเนาะบัดนี้มาพร้อมบรรยากาศความม่วนซื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากาทาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณคุณวัดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปที่ สาวบ้านวังคูนแต่งตัวแบบว่าจบงามแบบใดซ้ำใดรับชมกันเนาะอ่าเป็นจังไดทั้งเจ้าเนาะทั้งลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย
โอ้แปลกหูแปลกตาดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้อดย้อนน้ำบ่ได้บ่ได้เนาะ
แม่นโอ้เต้นน้ำเมื่อกี้นี่ก็ได้คัก
โดยว้าหม้อหนึ่งข้าวเพิ่นเลี้ยงกันสำลาบเนาะ
เนาะข่อยน่ะย่างไปทางใดก็ระวังได้ข่อยนะ
เตะหวดเขา
มันมักเตะได้ข่อยแต่เก่าได้ข่อยรถป้ารอดมาได้อยู่เนาะเกือบไปพี่น้องเอ้ย
เออ โดยโดย อ้าวเนาะ
อืม
เอาเอารอซ้อมคลิปหน้าเนาะสำหรับอ่าอ่าสาวๆเพิ่นหรือว่าอ่าวิธีเพิ่นผูกผูกแขนเนาะโดย
โดย โดย
โดยโดย